สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมสู่ ห้า บอกเหตุกับผมเชิงชายวังอุ่นนะครับ บอกเหตุแรกบอกเหตุภัยสังคมที่เกิดขึ้นกับน้องๆนักเรียนที่ไปเข้าค่ายกีฬานะครับ ถูกโค้ชซึ่งเป็นครูพละลวนลามที่เชียงใหม่ครับ พ่อแม่ผู้ปกครองที่จังหวัดเชียงใหม่ทนพฤติกรรมของโค้ชซึ่งเป็นครูพละลวนลามลูกหลานไม่ไหวนะครับ มาร้องว่าลูกหลานซึ่งเป็นเด็กนักเรียนไปเข้าค่ายเพื่อเรียนหนังสือและฝึกซ้อมกีฬาถูกโค้ชลวนลามไม่น้อยกว่าสี่คนนะครับ โดยพฤติการที่ว่านี้ถูกเล่าผ่านกลุ่มไลน์ของบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองและเด็กๆนะครับ รวมไปถึงเล่าผ่านช่องข้อความของ เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับ เด็กบางคนบอกแบบนี้นะครับว่าครูพละเข้ามาเป็นผีผ้าห่มนะครับ คว้าผ้าห่มมาห่มทั้งครูและนักเรียน แล้วก็มีการจับหน้าอกและจับอวัยวะเพศ ตอนแรกก็สะดุ้งตกใจแต่ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะครับ เด็กบางคนพอถูกจับหน้าอกก็ตกใจนะครับ ก็นอนหันหลังให้ ครูก็มาขอโทษ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เด็กนักเรียนบางคนเนี่ยบอกว่าครูมาสอบถามว่าเป็นอะไรไหม ขอโทษนะ สอบถามว่าพ่อแม่ผู้ปกครองรู้เรื่องหรือยัง บอกกับพ่อแม่ผู้ปกครองหรือไม่ เพื่อนก็ตอบไปว่าพ่อแม่ผู้ปกครองรู้เรื่องแล้ว แล้วก็จะขอเชิญครูมาพูดคุย ครูก็บอกเพียงว่าขอโทษเท่านั้นครับ พ่อแม่ผู้ปกครองของนักเรียนยังรวมตัวกันไปพูดคุยนำหลักฐานมาร้องขอความเป็นธรรม และเด็กๆก็ไม่กล้าไปแจ้งความหรือเป็นข่าวนะครับ เพราะว่าเกรงความอับอายนะครับ จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นพ่อแม่ผู้ปกครองก็อ้างว่าเคยร้องไปที่มูลที่แห่งหนึ่งแล้วนะครับ ส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลแต่ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดครับ มาต่อกันที่สารคดีธรรมยาตราพระบรมสารีริกธาตุมหานทีคงคาลุ่มน้ำโขง วันนี้เสนอเป็นตอนที่สี่ครับ
พระบรมสารีริกธาตุคือพระบรมอัฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภายหลังจากการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ พระบรมอัฐนับเป็นปูชนียวัตถุแทนพระพุทธองค์ ที่พุทธศาสนิกชนนับถือบูชาสืบมาจนถึงปัจจุบัน
พระบรมสารีริกธาตุ เหลือสิ่งเดียว ที่เป็น ส่วนสรีระของพระพุทธเจ้า พลังของพระบรมศาสดายังคงมีอยู่ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ให้รู้ว่านี่คือส่วนของพระบรมศาสดา ยังคงมีอิทธิ คือความสำเร็จจากความเชื่อความสำเร็จจากการปฏิบัติตามคำสอน
ในมหาปรินิพพานสูตร กล่าวถึงเมื่อหลังจากการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระแล้ว โทนพราหมณ์ได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็นแปดส่วน เพื่อให้กษัตริย์และพราหมณ์อัญเชิญกลับไปยังดินแดนของตนแปดเมือง และมีพระสถูปที่สร้างขึ้นอีกสองแห่ง เพื่อบรรจุพุทธสรีรังคารและทนานทอง พระสถูปทุกแห่งเป็นเจติยสถานที่สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขึ้นเป็นครั้งแรก โดยไม่นับพระเจดีย์จุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และทุสเจดีย์บนพรหมโลก
ปฐมสถูปเนี่ยทั้งแปดเนี่ยจริงๆแล้วจบแล้วนะฮะไม่ไม่ถ้าเกิดว่าไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นพระธาตุในโลกก็จะมีอยู่แค่แปดแห่งเท่านั้น สถูปแปลว่าเนินดินฝังศพมันเนินดินพูนขึ้นมาเพื่อเพื่อฝังพระธาตุพระธาตุเนี่ยเป็นของของที่ไม่มีอีกแล้วนะฮะเป็นของศักดิ์สิทธิ์พิเศษ
ในสมัยพระเจ้าอชาตศัตรูได้ทรงกระทำธาตุนิทาน คือการเก็บรักษาพระบรมสารีริกธาตุไว้ในสถานที่อันควรในกรุงราชคฤห์ โดยมีพระมหากัสสปะเป็นผู้รวบรวมพระบรมสารีริกธาตุจากหกนคร เว้นแต่รามคามแห่งเดียว หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ปี พระเจ้าอโศกมหาราชโปรดให้รวบรวมพระบรมสารีริกธาตุทั่วราชอาณาจักร บาบรรจุไว้ในสถูปที่ทรงรับสั่งให้สร้างขึ้นจำนวน แปดหมื่นสี่พัน สถูป และมอบให้พระสงฆ์นำไปประดิษฐานณดินแดนต่างๆ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังนานาประเทศ
เมื่อพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่ณที่แห่งไหน ก็เปรียบเสมือนกับว่าพระพุทธเจ้า ได้ทรงประทับอยู่ณสถานที่แห่งนั้น คนทั้งหลายที่มากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุก็เกิดความปีติยินดีเสมือนหนึ่งว่าตัวเองได้กราบอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ปิดท้ายช่วงนี้ข่าวดีๆกับพี่คำรณครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนผู้ส่งออกรวยโรงสีรวยแต่ชาวนาปลูกข้าวยังจนเหมือนวัวนะ <laughs> จะบอกให้วังชะโอนบึงสามัคคีกำแพงเพชร
นี่คือวิธี
ช่วยชาวนา
ให้เขาพ้นปัญหา
ข้าวดีด
น้องเองเป็นชาวนา ไม่มีปัญญา
พวกเขาใช้
อีกาฆ่าข้าวดีด
ข้าวไทยเป็นสินค้าส่งออกอันดับสองผู้ส่งออกรวยโรงสีรวยแต่ชาวนาจนเหมือนหมู ชาวนามีร้อยแปดปัญหาแต่หนึ่งในนั้นคือได้ผลผลิตไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยปัจจุบันมีวัชพืชข้าวดีดมาแย่งชิงพื้นที่ทำให้ผลผลิตลดลงนายกอบตวังชะโอนของอำเภอบึงสามัคคีได้สูตรย่อยสลายข้าวดีดและย่อยสลายฟางข้าวมาจากเพื่อนที่อเมริกาจึงนำมาเผยแพร่ให้ชาวนาได้ใช้กันดู
เมื่อก่อนนี้เขาดูไม่ได้เลยครับข้าวแปลงนี้มีแต่ข้าวดีดทั้งนั้นเลยขาวโพกขึ้นพึบเลย วันนี้ไม่มีแล้วแล้วเป็นที่พอใจ
ผลข้าวดีดที่เคยขึ้นแซงข้าวจริงหายไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ยาตัวเนี้ยผมรับประกันที่ผมทดสอบมาเนี่ยคุ้มค่าบ่ใช่ลองเบิงแต่พอของแท้มันต้องของดีมันก็ต้องดี
ชาวนายิ้มได้
คุมน้ำในแปลงนา
บ่เกินเจ็ดมื้อมันต้องเจ้าต้องใส่น้ำแล้วบางคนสิบกว่ามื้อเอาก็ระวังรถยาขวดของเพิ่นดีๆ
พอใจไหม
พอใจแล้วเนาะ
เห็นผลแล้ว
ข้าวดีดตายแน่นอน
ข้าวดีดตายแน่นอน
สรุปให้ดีๆจังซี่จังซี่ว่าคนทุกคนล้วนช่วยชาวนาได้หลายวิธีขอรับ
สิ่งที่ช่วยให้พี่น้องชาวนาฆ่าข้าวดีดได้ก็คืออีกาฆ่าข้าวดีด
มาน้องมามาช่วยชาวนากันหน่อยเราต้องไม่ปล่อยให้ชาวนาเดียวดายชาวนาอยู่รอดชาติไทยอยู่สบายชาวนาไม่ตายชาติไทยก็แข็งแรง ว้าว
<laughs>
ข่าวดีๆกับพี่คำรณชาวนาจะหายจนถ้าทุกฝ่ายทุกคนหาทางช่วยเขาจริงจังวังชะโอนบึงสามัคคีกำแพงเพชรนะ <laughs> จะบอกให้ชาวนาไม่ตายชาติไทยก็แข็งแรง ว้าว
พักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าไปติดตามของดีวิถีริมทางรถไฟครับ ย้อนไปติดตามโอท็อปของดีวิถีริมทางรถไฟกันครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทย Kick Off นำร่องเปิดพื้นที่ภายในสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จำหน่ายสินค้าโอท็อปภายใต้งานเทศกาลโอท็อปของดีวิถีริมทางรถไฟ ตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงคมนาคม เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายและกระจายสินค้าโอท็อปที่ได้นำภูมิปัญญาของชาวบ้านแต่ละจังหวัดที่มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร มาแปรรูปเป็นสินค้าทั้งอุปโภค บริโภค ที่มีความหลากหลายให้ถึงมือผู้บริโภคได้อย่างสะดวก สามารถสร้างรายได้ให้กับประชาชน ชุมชน เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ เนื่องจากการรถไฟมีสถานีรถไฟกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศกว่า สี่ร้อยห้าสิบสี่ สถานี เชื่อมต่อระบบคมนาคมขนส่งทางรางและทางถนนได้อย่างสะดวก สามารถขนส่งสินค้ากระจายไปยังภูมิภาคต่างๆของประเทศได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม ถือเป็นการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์และช่วยผลักดันเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ ทั้งนี้บรรยากาศในงาน โอท็อป ของดีวิถีริมทางรถไฟเป็นไปอย่างคึกคัก เนื่องจากได้รับความสนใจจากผู้โดยสารที่ใช้บริการภายในสถานี ทั้งผู้ใช้บริการรถไฟทางไกล รถไฟฟ้าสายสีแดง และสายสีน้ำเงินที่สามารถเดินทางได้อย่างสะดวก รวมถึงพี่น้องประชาชนทั่วไปและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่มาเลือกซื้อสินค้าโอท็อปของดีริมทางรถไฟ ที่คัดสรรมาจากชุมชนท้องถิ่นทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ภายในงานยังมีการแสดงพื้นบ้าน ซึ่งถือเป็นการอนุรักษ์ต่อยอดศิลปวัฒนธรรม และการแสดงของศิลปินและนักร้องชื่อดัง ที่ยกทัพมาสร้างความบันเทิงให้แก่ผู้เข้าร่วมงาน กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย มีความตั้งใจอย่างยิ่ง ในการจัดงานเทศกาลโอท็อปของดีวิถีริมทางรถไฟในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น สนับสนุนการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ยกระดับคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้จัดโครงการ สถานีรถไฟเพื่อผู้ผลิตและผู้บริโภค เพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจภาคชุมชน โดยเปิดพื้นที่ให้เกษตรกรและผู้จำหน่ายสินค้าโอท็อปสามารถนำสินค้ามาจำหน่ายที่สถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศ เป็นประจำทุกวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ในสถานีทุกแห่งทั่วประเทศ ตามนโยบายของนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่ต้องการสนับสนุนและส่งเสริมเศรษฐกิจภาคชุมชน ถือเป็นการสร้างโอกาสทางการตลาดให้กับสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ที่ต้องการกระจายสินค้าไปทั่วทุกภูมิภาค ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากของประเทศต่อไป
ดิฉันเป็นตัวแทนของชาวโอท็อปจังหวัดลำปางนะคะ วันนี้เราก็ดีใจนะคะ ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้ชาวโอท็อปของเรานี่นะคะ ได้มามีช่องทางที่จะมาสร้างรายได้สร้างอาชีพสู่ชุมชนค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณมากนะคะ
ต้องขอขอบคุณการรถไฟนะครับที่ให้พวกเราชาวโอท็อปได้มีโอกาสได้มาเปิดตัวสินค้านะครับได้มีโอกาสสร้างรายได้เพิ่ม
สวัสดีค่ะ ร้านป้าแอดไก่ย่างบางตาลค่ะ กราบขอบพระคุณการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะท่านผู้บริหารทุกท่านที่ให้โอกาสร้านไก่ย่าง แล้วก็ร้านค้าของอร่อยริมรางนะคะ ในงานโอท็อปครั้งนี้ ทุกๆร้านขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย
กลับไปที่เที่ยงวันทันข่าวผมเชิงชายห้าบอกเหตุขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ